ค่ะกราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปนี้วันที่ ยี่สิบห้า เนาะค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า มกราแล้วพี่น้องแวบเดียวเนาะค่ะ อ่าสิ่งที่บ่แวบก็คืออากาศหนาว อ่าตกมาปีนี้เนาะค่ะ แอดก็อยู่ อ่ามาก็หลายปีแล้ว ปีนี้เป็นปีที่หนาวที่สุดสำหรับชีวิตแอดเลยเนาะค่ะ บ่มักเลย แต่มื้อนี้อากาศร้อนร้อนพี่น้อง นี่คือความบ่พอดีของมนุษย์เนาะค่ะ อ่า ธรรมชาติถูกทำลาย ธรรมชาติถูกทำลาย ตอนนี้ธรรมชาติกลับขึ้นมาเล่นงานมนุษย์บ้างล่ะค่ะ ทำลายไปบ่น้อยเนาะค่ะ ถึงคราววิกฤตแล้ว มาเอาคืนแล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้แอดจะลงเป็น สามนอยมัดรวมแล้วก็ลาวพัฒนาต่องวดเลยเนาะค่ะ เบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะ พี่น้องไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ อ่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ พี่น้องก่อนอื่นเฮาก็ไปเบิ่งผลของลาวพัฒนาเมื่อคืนก่อนเนาะ ค่ะเมื่อคืนนี้น้องต้าวางเด่นที่ศูนย์กับเก้า จับคู่มีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้า สามตัวหางเดียว เก้า ศูนย์ สาม ของน้องต้าเข้าที่ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า บนเนาะค่ะ อันเฮาลงนี่บ่ได้ว่าบนว่าลางเนาะค่ะ ไปเบิ่งของแอดเลยนะคะ ไปเบิ่งของแอดเนาะค่ะ อ้าวแอดขัดออกมาไปนอดลาวพัฒนามีแต่ว่าสิลงสิลงอ๋อขัดออกมาแล้วเนาะค่ะ อ่าเลขติดบนล่างของแอดว่างสาม สี่ ห้า ผลออกสาม สอง ศูนย์ ห้ามาทั้งสามทั้งห้า เอฟ ซี ส่งให้ศูนย์ หนึ่ง สาม วิ่นกันออกที่ศูนย์ ห้า นะคะ ถันมีสองอีกคือจบที่บนล่าง วิ่งรูดแอดมาจับสามกับหาคือสามสูตรนี้มันคนละสูตรพี่น้องนะคะ มันมาชนกันเนาะค่ะ อันนี้ เอฟ ซี ส่งให้ก็คือสูตรหนึ่งของเพิ่นตั้งหากขอขอบคุณเด้อค่ะสอสวนยางเนาะค่ะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเสมอมาเนาะค่ะ อ่าแล้วก็ของแอดกะเข่าสองตัวของ เอฟ ซี เข่าสองตัวเนาะค่ะ แล้วก็มาสูตรวิ่งรูดเนาะค่ะ เสียดายเฮาเจาะบ่แตกนะคะ ไปที่ เซียนสารคามโมเคินวางสี่กับหนึ่งไม่มีสี่และหนึ่งเนาะค่ะหลุดตกไปเนาะค่ะตกไปพี่น้องนะคะ ไปเบิ่ง อ่าชุดเต็มของมือนี้นะคะ ชุดเต็มของวันนี้ อ่าชุดเลขติด อ่าบนล่างเลขสองตัวกับเลขเด่นตัวเดียวของเฮานี่ เดินต่อเนาะค่ะพี่น้องเดินต่อ งวดนี้ ได้ที่ตัวใดนะคะเฮาจังไปเบิ่ง หลังจากลงแนวทางแล้วก่อนเนาะค่ะแนวทางของอันนี้แล้วก่อน เด่นตัวเดียวลาวพัฒนาพี่น้องเดินต่อนะคะ อันนี้ของน้องต้ามือนี้ว่างอยู่ที่สี่กับห้า สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเก้า สามตัวหางเดียวคือ แปดห้าสี่พะนะน้องต้าตัดเลนอยู่ที่ แปดสี่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้องนะคะแปดสี่ตัดเลนได้อยู่แปดสี่นำเนาะค่ะ ตัดเด้อพี่น้องนะคะตัดเอาเขาว่างสามตัวไว้หางเดียวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ไปเบิ้งของ อ่าเซียนสารคามเซียนสารคามว่างอยู่ที่ แปดกับเก้านะคะ แปดกับเก้าพี่น้องนะคะ แปดกับเก้าเจาะแปดหกแปดหนึ่ง เก้าหกเก้าหนึ่งสามตัวหางเดียวคือศูนย์เก้าแปดตัดเล่นได้ที่ศูนย์แปดนำ ศูนย์แปดศูนย์เก้าเก้าแปดหางเดียวเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะตัดเล่นนำเด้อค่ะ ไปเบิ่งของแอดเนาะงวดที่แล้ววิ่นกันอุยุเลยนะคะตรงนี้แต่วันนี้ไม่ชนกันซะแล้วพี่น้องเนาะค่ะ มือนี้บ่ชนของแอดติดบนล่างสี่ห้าหก ของ เอฟ ซี เจ็ดแปดศูนย์ วิ่งรูดหกกับสองแต่ของแอดชนกันอยู่ค่ะ นะคะ งวดว่างหันชนกันสามสูตรเลย งวดนี้บ่ชนพี่น้อง วิ่งรูดหกกับสอง หกห้าหกศูนย์ สองห้าสองศูนย์สามตัวหางเดียวคือหกสองหนึ่งของแอดเนาะ ค่ะสิมาบ่ เฮ็ดเว้าไปตามสูตรเนาะค่ะพี่น้องสิมาตัวใดเฮาก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะบ่รู้คือกัน เว้าตามสูตรเฮ็ดก็เฮ็ดตามสูตรเนาะค่ะ เอาให้พี่น้องแคปเอา ชุดเต็มสามเซียนก่อนเนาะค่ะเอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ชุดเต็มสามเซียน เฮาก็บ่รู้คือกันว่ามันสิมาตัวไหนเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะมื้อนี้ร้อนที่สุดเลยพี่น้องขนาดหนาวเซาบัดเดียวร้อนบักใหญ่ ขออนุญาตกินน้ำก่อนค่ะพี่น้อง โอ้ร้อนขึ้นบักเขือบักมือ อากาศจั่งซี้ล่ะค่ะหนาวก็บ่พอดีร้อนก็บ่พอดี มันจะบ่ไข้จั่งใดล่ะพี่น้องเนาะค่ะ อ่าน้องน้อยน้องสแตมน้องสแตมแอดเว้าอยู่ดิเมื่อคืนผู้ใดเบิ่งคลิปลาวพัฒนาตอนแอดแจ้งผลน่ะ บอกเลขเขาเจ้าบอกแบบใดแอด เขาเจ้าถามว่ามื้อนี้เลขสิออกตัวใดยกขึ้นห้านิ้วยกมือขึ้นห้านิ้วจังซี่พี่น้องยกขึ้นจังซี่นะคะหงายขึ้นจังซี่ล่ะเขาเจ้าเว้าเนาะแอดเหลียวไปแต่พี่แอดก็บ่ได้ชัดเจนดอก อ่ายายมาเลี้ยงเพิ่นนั่น อ่าบอกเลขแน่หลานยายกิดว่าซั่น บอกเลขแน่มื้อนี้เปิดทรัพย์เปิดโชคให้แน่ให้ยายได้โชคได้ลาภนำแน่ว่าซั่น พอจะเป็นขึ้นห้านิ้วแล้วก็กำกำปั้นพี่น้องกำกำปั้นจังซี่นะคะแล้วก็เฮ็ดจังซี่แหมค่ะ เหยียดออกห้านิ้วแดงๆจังซี่ล่ะค่ะแล้วก็กำปุ๊บแล้วก็เหยียดออกสองครั้งนะคะ สองครั้งพี่น้องไปออกลาวพัฒนาสองศูนย์ห้า แต่มันพากันว่าอันน้องเป็นเด็กน้อยพอไส้พากันไปเอาหนึ่งใส่หนึ่งศูนย์ห้าเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่ เราเฮ็ดอยู่สองเที่ย บอกหลายเที่ยแล้วเด้ค่ะบอกเลขศูนย์ห้ามาแต่มือห้าน้อยออกอยู่สองรอบเมื่อวานก็มาออกห้าน้อยอีกห้าศูนย์มาไปลาวอีกศูนย์ห้า อาจจะพี่น้องผู้ฟังสิว่าแอดงมง่ายเนาะคือแอดก็มาสายนี่เนาะค่ะ ก็เคยเห็นเขาเขาให้ถืกแม่ค่ะพี่น้องก็เลยก็เลย ซ่อมก็เลยถามเล่าจังซี่แม่ค่ะ ถ้ามือใดเรายกขึ้นนิ้วนึงแล้วก็กำกำปั้นน่ะสามรอบ ถ้ามือใดมีลาวอย่าเผลอมาแน่นอน บ่อันใดก็อันนึงบ่รอบพิเศษก็ฮอด วี ไอ พี ลาวมับ มาแท้ทุกครั้งเลยถ้าเราเฮ็ดจังซั่นเนาะค่ะ อ่าถ้าหลายคนก็จะสิว่าโอ้ยงมง่ายพาหลานเฮ็ดอีหยังแม่นอยู่พี่น้องเพิ่นบ่มักนำเฮาเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้มักแนวหมู่นี้เนาะ เนาะค่ะ อ่าพากันว่าน้องเป็นพ่อชายเอาหนึ่งใส่พี่น้องแต่เราให้สองครั้งนะคะกำกำปั้นแล้วก็แป้นออกกำกำปั้นแล้วก็แป้นออกนั่น สองศูนย์ห้าแม่พี่น้องหมานบ่มีคักๆนี่ล่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้เลขติดบนล่างแอดว่างไว้ห้าหนึ่งเจ็ดมาได้สามรอบสามน้อยเด้อค่ะ อ่าสี่หกวิ่งรูดเอ้าหลุดว่าซั่นอ่าสระอูเสียเนาะค่ะ วิ่งรูดสี่กับหก สี่ศูนย์ สี่แปด หกศูนย์ หกแปด สามตัวหางเดียวคือห้าสี่หกเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็วิ่งรูดศูนย์กับแปด ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด แปดห้า แปดหนึ่ง แปดเจ็ด สามตัวหางเดียวคือแปดศูนย์สามว่าเป็นแต่ได้ลงเลขเด่นตัวเดียวดอก เดี๋ยวแอดสิลงให้ใหม่เนาะค่ะเอาสามน้อยมัดรวม แคปเอาค่ะพี่น้องสองเซียนนะคะเอาสำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้รอบหน้าแอดจะลงลาวพัฒนาเด่นตัวเดียวเนาะอันนี้ชุดเต็มลงไปก่อนเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ